เลขก็ คือมันก็แล้วแต่ดวงเพราะว่าเราเข้ามาแปดงวดนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ เป็นเวลาห้าแล้วก็ปู่คัดคนเราเหลือแต่คนที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรดังสุขังอรหังสุกโตนะมหาราชิกายะขพันธาพัทธบุริโตเวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
วันนี้หนึ่งท่านบ้านะปูนโอวงดำหนึ่งท่านบ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกลูกบ่อยากได้รูด ลูกอยากได้ตัวเน้นตัวเน้นเฮาซื้อหยังไงมีเก้ามีเก้าสามมีเก้าแปดมีสามแปดแล้วก็มีเก้าหนึ่ง ฟังอีกเทือมีเก้าสามมีเก้าแปดมีสามแปดแล้วก็มีเก้าหนึ่งสามตัวมีเก้าสามสามตัวไปเลย
ชุดนี้ชุดนี้เหลือแปดกับหนึ่งเก้าสาม
หรือถูกปูตรงปูงดำแต่ลูกเน้นชุดเก้าลูกนี้ก่อนมากสุดก็เป็นเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปด
เก้าหนึ่ง
เก้า
หกธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ก็เป็นหยังก็ได้นั่นนะเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
เลขที่ออก
เอาอีกได้หนึ่งเก้าสามไหมแปดศูนย์สี่หนึ่งเก้าสาม
บน บนเก้าสาม เฮ้ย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 
สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด
สอง
หนึ่งตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ขอล่างก่อนปู เฮ้
จำนวนหนึ่งหมื่นรางวัลซึ่งมีเงิน
เฮ้กันไหนทางคุณชนะเฮ้
ทำไมพี่เฮเร็วแท้ซ้อมบ่
รางวัลรางวัลละ สองพันบาท
ถ้าทางคุณมาเฮ้เขากันนั่งเถอะให้
ซ้อมไปบ่
สงสัยลุ้นกันนะครับลุ้นระทึกกันอยู่
ยากยัง ใช่ใครหน้าใครตาเพิ่นเนื้อปูเนื้อหอกอันนั้นตะเศษปู
อืม
หอกอันนั้นตะเศษ หอกอันนั้นตะเศษยาออกอันนั้นตะเศษปูเวท
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เด้อปูเด้อเอาไปลบนี่
ได้ยินมาบ้างแล้วก็ชื่นใจแล้วครับ
ลบครับลบลบเลยเขาความลบบัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ไม่แห้ง ไอยูหันแหน่เอ้ย ไอ้นกอยู่วะ
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชน
คุณนายกับแบบ
ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมานายสุทธิรักษ์พันธ์สาย
เอ้ยกับไม่อยู่กับไอ้นก
ฟังครับเด้อใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
เชื้อ และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบ
ใกล้เข้า
ไอ้
นะคะเป็น
มาทุกที
ติมมันดิคือว่าทรงไปน่ะ
ผู้แทนสื่อมวลชนประธานผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีกลุ่มเขาใหญ่ภาคอีสานตอนล่าง
แป้งเพื่อนน่ะ แป้งเลยวะถือแป้งมาอยู่ใส่วะ ยวนนุ่มดอกไม้
นายวีรพงษ์เหลืองประเสริฐค่ะ
ไปเข้าไป ถึงมาได้แล้ว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
กันถือเขายังเอาแป้งมาท่า
มาแล้ว มาแล้วนะครับเออ
กินน้ำเซ้ยแล้วไอ้
ฟัง
มาแล้วครับ
ทางหุ่นมาคันเฮอยู่
รางวัลเลขท้ายสองตัว เอา
ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นตรงงวดที่แล้วไง
อ่าพี่อ๋อกล้องนั้นมันตัดไหม
ไม่ตันพอดี คือไปเฮ่มาทางหุ่น เงียบเถอะเนาะเงียบมาทางหุ่น
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เงียบเงียบ
เลขที่ออก
บอกว่าเอาล้างก่อน
เฮ้ย เลขดัง
เก้าหนึ่ง
เก้า อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะไอ้ดาว
เก้าหนึ่งมา เห็นเก้าแล้วเนี่ยว่ากล้าเบ้านี่
เตรียมตัวแห่เตรียมตัวแห่เลยเตรียมตัวแห่เลย เตรียมตัวแห่เลย
เออ
เตรียมตัวแห่เลยรถแห่
ขึ้นไล่ขึ้นไล่ออกกล้องนะขึ้นไล่
รถแห่มาแล้วครับ
ผมบอกว่าไงผมว่าเก้าหนึ่งบนขอเล่นเก้า
ไปไปไหน
โอ้ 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 เสียงหน่อยเออเดี๋ยวลุงบนกันลุงบนกันโอ้โห เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง บักกุ้งเน่าไปเห็นบักกุ้ง ยูทูบเบอร์ไปตามหาบักกุ้งเหมือนกันนี่
เออ
กุ้งเน่ากุ้งเน่าอยู่ไหน
ก่อนผมก่อนผมมาผมบอกเมียว่าถ้าเรียกออกเก้าหนึ่งไอ้ที่ไปตามหาบักกุ้ง ตอนเห็นบักกุ้งกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะเว้ย อยู่สมเด็จครับโมโม ไออาชีพนั่นได้บักกุ้งเน่านะ
มามาเดือนเลยกุ้งเน่ากุ้งเน่า
ตอนนี้ร่างร่างเราออกแล้วเราเราทำอย่างนี้ได้เลย
ขึ้นไล่ขึ้นไล่นะ
ลอยลำ
ขึ้นไล่ดิ
ลอยลำ
ขึ้นไลฟ์ก่อนเด้อขึ้นไลฟ์ก่อนเด้อ มาเมื่อไหร่อาชีพยนต์มา
อัดอยู่ โอ้ยสั่นเลย
ไม่ได้ลูกศิษย์เขาอยู่หันหลายมันห่วงเก่าเอ้ย
ตอนนี้เดี๋ยวออกบนก่อนเท่ายังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลอตเตอรี่บ่โอ้ยบ่แม่นหาโอ้ยได้หน่อยก็รอดเก่ามันหาร้อยไปรอบนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง
โอ้
อย่างวะ
ฝั่งนู้นไม่ร้องเพราะว่ามีแค่สองคน
เออผมเห็นเก่าเลยแต่ผมมากล้าเบ้า
เออเดี๋ยวนะยินว่าเก้าอยู่แต่ว่าเก้าอย่างนั้น
ผมเลยมาเก่ามากระซิบ เออ
บ่
แมน
บ่ บ่
บ่หาห้องว่า
บ่ได้ยินว่าเก้า
เห็นเก้าแล้วนะผมเห็นเก้าแล้ว
ได้ยินว่าเก้าแต่ว่าเก้าอีหยังวะเก้าหนึ่งเอ้าเฮ้ย
เออ แมน
โอ้
เออ
ขนลุกเลย
จอเม็ดเดียวเลยวะ
แล้วผมบอกว่าอะไรร่างเก้าหนึ่งใช่ไหม คนหนึ่งเก้าสามแล้วปูเด้อ ไปตีลังกาเลย หัวไว้ทำไม
ไปเยเพชรโอ้
วันนี้เป็นวันของเรา
ของเราจริงๆเ
ครับ วันนี้เป็นวันอาจารย์น็อตตี้แล้วนะครับ
ต็มที่เต็มที่ครับวันนี้
ผู้ศักดิ์ศรีคืนแล้ว
เก้าหนึ่งเย้ โอ้ยได้เฮจริงๆแล้วครับได้เฮแล้ว
เฮ้ยผู้ใดด่าข่อยนะมาเบิ่งว่าวันนี้
นี่แหละของขวัญปีใหม่จริงๆ
ไม่
เก้าหนึ่งของ
เลย
ไม่
ขวัญปีใหม่
ได้ยินเสียงคนโคราชไหมเก้าเก้าเก้าอ่ะเก้าจริงๆ
ลอตเตอรี่ ครับ เฮ้ย มามา
ภาษาโคราชออกเลยเก้าเก้าเก้าอะไรนอกงานอีกเก้าหนึ่งโอ้ยเฮเลยครับ โอ
เออ้
ย
ใหม่จากอาจารย์น็อตตี้จริงๆนะครับ
เก้าเก้าหนึ่งกุ้งเน่าเก้าหนึ่งไปหาบักกุ้งครับไปหาบักกุ้ง
เอา กุ้งเน่ากุ้ง เน่ากุ้งเน่ากุ้งเน่ามีเพชรกุ้งเน่าเอ้ย
เอ้ ย เอ้
โอ
ย้
ยนะครับเนาะ
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
สุดยอดครับอาจารย์ครับ
เอ้ย
โอ้ยเนาะ
ได้หมาย
อย่างน้อยเราก็ถูกสองใบแล้ว
ผมบอกบักบอลมามานี่
อ้าว
ผู้แทนสำนักงานองค์กรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์สุวรรณ
ผมนะผมบอกการบอลว่าไง เดี๋ยวนะ เนี่ย ตอนห้าทุ่มเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
อันไหนครับมาแท้ห้าห้าห้า นี่ ตอนห้าทุ่มครับห้าทุ่มบอกอาจารย์บอลลูกน้องลูกศิษย์
มา มา นั่น
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าทุ่ม มันเลยถามว่าอันไหนบางห้านี่ก็ว่าหัวยังเลยว่ามาแท้ห้าห้าห้า
เออ มาแท้
ผมบอกได้ซื้อน้ำเลยเลยบอกว่ามึงอย่าซื้อเพราะมึงขัดดวงกู
เออเอาได้ได้ได้เพื่อนกันนะครับเพื่อนกัน
เฮ้ย
เพื่อนกันเฉย
วันนี้วันนี้คุยยังไงก็ได้
เอา
ให้ด่ามึงด่าเลยแบบนี้เออ
เอา เอาเอาเอาโอ้โหเต็มเต็มนะครับ
เออ เออ มามามา
เอารางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
มาเลย
อาวุธครบมือแบบนี้เอา
เอา มือ มาแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
คุยได้ครับคุยได้
แล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
เอาหนึ่งเขาแบบ
ไปถึงนะไปเลยทางนั้น
ออกแข่งกับตาเขาได้รับแล้ว
บอยถือนี่นะถือแล้ว
อันลูกศิษย์เขาแม่นางอย่างเขาเลยว่าเก้าเห็นไหม
เก้าดัง
แต่เขาบ่หัวเก้าหยังเขาก็เลยเสย
เออ เสียงภาษาโคราชออกเลยเก้าเก้าอ่ะเอาเก้ามาแล้วเก้ามาแล้ว
เออ เออ อันบอกกูว่าหยังออกมา เมื่อคืนมาติเป่าแค่ไหนวันฟังหมดเนี่ยโอ้มาบอกหยังไว้เนี่ยมา
โอ้
โอ้ย
เออ
เป่าแค่
โอ้ยเดี๋ยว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 ถามก่อน
เฮ็ดได้เหมือนมือนี่ ตีลังกาบอกว่าตีลังกาบนออกหนึ่งเก้าสามตีลังกาแล้ว
เจ๊ เจ๊รับเราซื้อไหมหนึ่งเก้านี่หรือว่าซื้อแต่เก้าหนึ่ง หรือว่าซื้อหนึ่งเก้า
ผมซื้อเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งไงนะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อันเฮียนแม่บอกว่า
โอ้ย
มันมีสองคนหนึ่ง
ไม่ซื้อเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
เมีย
จะออกเนี่ยตัวบนนี่แหละ
เอ้ยมันออกออกหนึ่งเก้าสามมันนี่ออกตัวนี้
เอายอดวิวก็พอแล้ว
วันหน้าวิ่งสี่ไปเลย
มันให้ซื้อให้แต่หนึ่งเก้า
อะไรครับ
เฮ้ยโอ้ย
หนึ่งเก้าสามเนี่ยเก้าหนึ่งมาแล้ว
คอมเมนต์มาหนึ่งเก้าโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้า
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอ้า
สามเหลือสามบนมีสามแน่นอนแต่ว่าขอให้คู่กับเก้าอีกเพราะว่า
เนาะ
ตัวเด่นเราเก้าสามเนี่ยเก้ามันลงล่างมาแล้วขอให้เก้าไปบนอีกเป็นเก้าสามเด้อเก้าบนนี้มีสามแน่นอน
โอ้ย
อ่ะ
โอ้นะครับบารมีองค์ปู่นะครับเด้อบารมีองค์ปู่บารมีองค์ปู่
บนเหลือสามครับแต่ว่าขอให้เก้าขึ้นไป ขอให้เก้าขึ้นไป
บารมีองค์ปู่เด้อโอ้ยสมหวังจริงครับ สุดยอด
ตัวปูแหมมันซ้ำกันปานนั้นแหมหาหนึ่งเก้าแหมไม่ยากยัง
เนาะ
พันธ์ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
คลิปไหนมาพี่วะ มาจุดถวายไข่ที่ปากเบี้ยวหนึ่งก็เหมือนกัน
นายเทวันนครราชสีมา
เออนั่นก็หนึ่งเก้า
ปูไปน้ำเรามาจุดกันหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
จะเป็น
อันนั้นเจ็ดหนึ่งเก้า
เขาเห็นอย่างเขาก็ตีไซกันหนึ่งเก้าฝันเห็นพอบอตรหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเลย หนึ่งเก้าเนี่ย เมื่อวานเจ๊บัตรเมื่อวานเจ๊
เก้าหนึ่งบักกุ้งน้ำหาบักกุ้งเขาบักกุ้งดังเลยบัดนี้
เมื่อวานเมื่อวานเจ๊ตังฝันว่าอะไรนะ
โอ้คนดูหมื่นสามเด้อไลฟ์สดผ้ม
โอ คนดูหมื่นสามไลฟ์สด
ฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคน
เมื่อกรรมการ
อ้าวรายงานตัวครับใครได้รายงานตัวเลยด้วยครับ
ออกแล้วออกแล้ว
ใคร
ไอออกแล้วออกบนแล้ว
ไป
มาแล้วครับมาแล้ว
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรมีเฮ
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ทางไหนแล้ว ทางไหนนี่ ทางไหนกรีดมาเมื่อกี้
ทางไหนกิ๊ด
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อ้าว
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ไม่เป็นอย่างเขาได้นั่นนะเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
เลขที่ออก
เอาอีกได้หนึ่งเก้าสามนะแต่ศูนย์สี่หนึ่งเก้าสาม
บน บนเก้าสาม เฮแล้วเฮแล้วเฮแล้ว
สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด
สาม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้
เก้าเจ็ด
ย
โอ้โห
ชุดเต็มชุดเต็มเก้าเจ็ดชุดเต็ม
จุดเต็มเลย
ชุดเต็มชุดเต็มเก้าเจ็ดชุดเต็ม
โอ้ ย มาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ย หนึ่งเก้าเจ็ดบ่
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดโอ้โห
ครับครับ
ไปมากูเก้ามาห้าแสนเปอร์เซ็นต์เว้ย
แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ย
ลำมาลำมาลำมาลำ
ลำครับลำ
เฮ้ย
สุดยอด
มา ให้ตั้งกล้องดีๆนะ มันเห็นบอกกล้อง
ขออนุญาตลง
เฮ้ย
มีลิขสิทธิ์ไหมน่ะ
มาที่เหรอ
ไม่ไม่มันไม่มีคนลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ครับ โอ้ก็ได้อยู่เนาะอ๋อครับอ๋อครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเพชรนะแม่ไปเพชร ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ เข้าเต็มเต็มทั้งสองตัว
เอาเยอะเลยเอาเยอะเลย แกไปแกไป เร็วเร็ว
เฮ้ยเดือดแน่เดือดแน่เนี่ยบนล่างครับบนล่างครับ นะครับเดี๋ยวนี้ชุดเต็ม ผมบอกว่าไงชุดเต็ม
เต็มเต็ม
นี่ครับชุดเต็ม
ชุดเต็มเก้าอะไร
เก้าเจ็ดครับ
เต็มนะครับเด้อโอ
โอ้โหเกือบสามตัว
เกือ้บสามตัวครับเก้าเจ็ด
ย
ท่านผู้ชม
ชุดเต็มชุดเต็ม
เต็มนะครับเด้อเห็นไหมครับเนี่ย
ยอด
ชุดเต็มชุดเต็ม
ได้เต้นรถแห่แล้วนะครับ
มีรถแห่แน่นอนครับวันนี้
แห่แล้วครับ
แกนะครับแกเอากล่องแรก
เศรษฐีทั่วประเทศครับ
ไม่ได้เยอะแต่ขาดใจ ไม่หรอกไม่ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้รายยังแจกเลย นี่ครับผมเต็มเต็มครับเต็มเต็มอย่าไปพูดเยอะเก้าหลังบนเลยครับผม เฮ้เฮ้เก้าเดินกุ้งแล้ว เออ เออเออเออ ถ้าอาจารย์เนี่ยถ้าอาจารย์ หาเป่าเทียนเลย โอ้ยว่ากันนั้นแต่เสียดีๆ เออเออ เออ เก็บของเลย หมื่นห้าครับปากแจแล้วครับผม ผู้ใดด่าอาจารย์เนอะ ฝากอีกครั้งหนึ่งงวดนี้มาด่ากันนะ เออด่าข้างหลายเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับผมเลขมีเข้ามีหลุดเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าออกเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
เฮ้ย นะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครที่ด่าอาจารย์นะอย่างที่เราบอกกันเราไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนแต่วันนี้ออกเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดบนล่างชุดเต็มครับผมบนล่างครับวันนี้ โอ้ยเจ็บบอกเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ